สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยกับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 วันนี้เรื่องราวดีๆกับความเคลื่อนไหวของคนในวงการบันเทิง ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของแอฟทักษอร เปิดนาทีที่แอฟทักษอรเกิดสายรัดรองเท้าหลุดไม่น่าเชื่อจะทำสิ่งนี้ นับว่าเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับแอฟทักษอร เราจะเห็นผลงานของเธอนั้นอยู่เรื่อยๆ และจะเห็นไลฟ์สไตล์ที่นอกจากจะสวยแล้วยังงดงามทั้งภายในและสู่ภายนอก มารยาทงดงาม ยิ้มสวยเรียบร้อยวางตัวดีมากๆ สมกับเป็นกุลสตรีเบอร์หนึ่งจริงๆเลยค่ะ โดยล่าสุดนั้นโลกออนไลน์ต่างให้ความสนใจคลิปที่สาวแอฟทักษอรร่วมงานอีเวนต์หนึ่ง ซึ่งมีช่วงเกาะไหล่อีกคนเพื่อขยับรองเท้าไหว้ขอบคุณ ยิ้มทักทายและไหว้ทุกคนทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชมบอกว่าสวยหน้าหวานมุมหนึ่งน่าจะเป็นคนดุมากๆนะ บางคนก็บอกว่าคนที่สวยๆจะมีอยู่เยอะมากในประเทศไทย แต่คนที่งดงามกระทั่งการเคลื่อนไหว การวางตัว และเป็นเองจากภายในพลังงานมันออกมาเองจนคนรอบข้างสัมผัสได้ว่าคนนั้นคือพี่แอฟของนนกุลนั่นเอง และมีบางคนก็บอกว่าน้องที่โดนจับไหล่นั้นยังงงอยู่เลย บางคนก็บอกว่าตั้งแต่เป็นแฟนคลับคุณเข้ามาเราเห็นแต่ความสวยความน่ารักตลอดเกือบ 20 ปีละ เราชอบคนไม่ผิดเลยจริงๆ บ้างก็บอกว่าดีงามไหว้คนที่ให้จับไหล่ด้วยนะ สวยมากค่ะ อิจฉาคุณนนท์เลย บ้างก็บอกว่าสวยสุภาพ กิริยามารยาทงดงาม คุณแอฟทักษอร และบ้างก็บอกว่าสวยเพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตากิริยามารยาทสวยทั้งภายนอกและภายใน บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าความรองเท้าหลุดเกาะไหล่ยกมือไหว้ด้วย เป็นผู้หญิงที่งดงามทั้งภายนอกและภายในเลยจริงๆ เป็นต้น